มัน
วันนี้น้องกะหลัด จะมาแกะกุ้งนะคะ กุ้งจะทำ ตำกุ้งสดนะคะ อันนี้น้องกะหลัด อันนี้พี่ข้าวฟ่าง หัวหน้าทีมเนาะพี่หนามเตยนะคะ ดูวิธีแกะกุ้งนะคะ
เออแก่ไง
ดูน้องกะหลัดแกะกุ้งนะคะ โอ้โหน้องกะหลัดแกะกุ้งเป็นไหมคะ แกะเสร็จแล้วมาโชว์กล้องด้วยนะคะ
ค่ะ
อือหือ หนูกี่ขวบคะ
ขอบคุณค่ะ
สามขวบเหรอคะสามขวบแกะกุ้งเป็นด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะเอาทิ้งค่ะ
สามขวบสอง
อ่ะ ถ้าเสร็จแกะเสร็จแล้วบอกคุณแม่นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะดูนะคะ
อันนี้ทำไมที่เรา อุ้ย
โอ้แกะเปลือกกุ้งนะคะ
เฮ้ยทำไมตะเกียบ
เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะโอ้โหเด็กสามขวบนะคะ แกะกุ้งเอาทิ้งค่ะใครเป็นคนสอนหนูคะ
ไม่อยาก
พี่จ๋าเหรอคะค่ะ
พ่อแกเองรู้โชว์โชว์
อ้าวดึงแล้วนะครับอ่าเสร็จแล้วโชว์ด้วยค่ะ โอ้โหเดี๋ยวแม่ดูหน่อยนะคะโอ้โหเก่งมากค่ะแกะเป็นด้วยค่ะเอาใส่จานค่ะใส่จาน อ่ะค่ะหยิบ
คนละตัว
หยิบอีกค่ะ อันดับแรกทำยังไงคะ
แกเป็นได้ค่ะ
เอาหัวออกเหรอคะเอาหัวออก เอาหัวออกโอ้โหหัวหัวหลุดแล้ว โอ้โหเก่งมากครับเปลือกกุ้งก็ออกนะคะ
แกะหัวออกมาหมด
ออก
เฮ้ยทำไมไม่ทำเนี่ยแกะหัวออกมาแล้วก็ทอดเออ
เรียนถอนแล้ว
เนี่ยแกะหัวออกมาแล้วก็ค่อยเอ็นี่แกะไอ้ตรงเปลือกทีเดียว
หัว
แข็งนะคะ นี่แค่นี้ อะไรมันไม่ออก
เสร็จยังคะ
ไม่ใช่แค่ ต้องล้างมือ
เสร็จแล้วก็โชว์ให้แม่ดูอีกตัวหนึ่งนะคะได้กี่ตัวแล้วคะหนูวันนี้
ตัว
สองตัว
เป็นตัว
อันนี้ตัวที่สามนะคะ
ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วยกให้แม่ดูโอ้โหมันทำไมแกะเป็นยังเลยค่ะ เก่งมากนะคะ
เอาไปแกะหัวออกมา
ให้คนแก่แม่คอยทายกันหน่อย
อ่ะโชว์ให้แม่ดูหน่อยค่ะ โอ้โหนะคะอันนี้นะคะสองคนนี้แกะนะคะ กี่นาทีแล้วคะ นาทีละกี่ตัวคะ
นาทีละหนึ่งตัว
หนึ่งตัว เขาอยากกินตำกุ้งสดนะคะ
หนูบอกตอนไหน
ไม่
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายก่อนค่ะน้องกระดาษบ๊ายบายมาดูนะคะน้องกระดาษจะช่วยทำอะไรค่ะ
เคยไม่เคย ไม่ ไม่ เคยมากินหลายวันแล้วอ่ะ